แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสามครับผมตัวเน้น สามหนึ่ง กับ สามสี่ นะครับ วิ่งรูดสามครับผมตัวเน้น สามหนึ่ง กับ สามสี่ ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆของเราให้เติบโตไปด้วยกันครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสาวิ่งรูดสามครับผม วิ่งรูดเป็นสามนะครับสี่ตัว สี่ตัววันนี้ได้หนึ่งสามสามสี่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวครับผมหนึ่งสามสามสี่นะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับแล้วพอได้สามตัวเราก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสามครับผมวิ่งรูดสาม สี่ตัวหนึ่งสามสามสี่นะครับผม จะตัดสามตัวได้หนึ่งสามสามครับผม หนึ่งสามสามกับสามสามสี่นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาหนึ่งสามสามกับสามสามสี่มาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผมก็จะตัดสองตัวเด่นได้สามหนึ่งครับผม สามสองครับ สามสองก็จะมาจากสามสามนะครับผมสามสองตัวครับผม สุดท้ายเลยสามสี่ครับผม ตัวกันครับผมตัวกันก็จะมีตัวเดียวเลยครับหนึ่งสี่ครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นี่ได้วิ่งรูดสามครับผม สี่ตัวหนึ่งสามสามสี่ครับผมสามตัวหนึ่งสามสามกับสามสามสี่ครับ วิ่งรูดสามนะครับผมสี่ตัวหนึ่งสามสามอ่าหนึ่งสามสามสี่ครับสามตัวหนึ่งสามสามกับสามสามสี่ครับผม สองตัวเด่นครับผมสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ตัวกันเป็นหนึ่งสี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ตัวกันเป็นหนึ่งสี่ครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นที่สามหนึ่งกับสามสี่ครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามหนึ่งกับสามสี่ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ